ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องมาทำบุญอยู่วัดเขาชมพูเนาะค่ะ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาขอโชคขอลาภประจำวันที่ 2 พฤษภาที่จะถึงเนาะค่ะ มาขอเพิ่งบารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะท่านปู่องค์ดำนาคราช แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธรเนาะค่ะพี่น้อง ณ วัด ณ สถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยากมาถือศีลเจริญภาวนากะสามารถติดต่อได้เนาะค่ะ หรือว่าทักไว้ในเพจ YouTube หรือว่า TikTok เนาะค่ะพี่น้อง สามารถติดต่อมาได้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบริเวณทางขึ้นเนาะค่ะ ก็สิมีบันไดประมาณ 200-300 ขั้นเนาะค่ะ ที่เฮาจะขึ้นไปตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้วัดแห่งนี้ก็ถือว่าดังเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สิค่อนข้างเปลี่ยวแน่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดจะมาถือศีลเจริญภาวนาก็ให้มาเป็นกลุ่มเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่ามากับญาติพี่น้องก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่อย่ามาผู้เดียวเนาะค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะ กลางคืนก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกเนาะค่ะ ก็สิฮู้ว่าเจี๊ยบจะประจำอยู่วัดเขาชมพู แล้วก็วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ สำหรับเลขวัดถ้ำเขาประทุนเจี๊ยบก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบจะมาสรุปผลให้เนาะค่ะพี่น้อง ตามสัญญาค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 13 เนาะค่ะ หวยรัฐบาลเฮาเข้ามา 12 งวดเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกจังใดก็ให้อภัยกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็บ่รู้ดอกว่าหวยรัฐบาลมันสิออกหยัง ที่เข้ามา 12 งวดก็เป็นเพราะบุญแล้วก็บารมีที่เฮาปฏิบัติเนาะค่ะ โดยเฉพาะบารมีปู่องค์ดำนาคราชวัดเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ อยากได้พระเครื่องเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเคยลงเพจแล้วก็ YouTube ไว้เนาะค่ะ ให้ฟรีเนาะค่ะ พี่น้องสามารถติดต่อมาได้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปทางไปรษณีย์ให้เนาะค่ะ ย่างไปย่างมากะเมื่อยอยู่เนาะค่ะพี่น้อง บันไดประมาณ 200-300 ขั้นเนาะค่ะ เจี๊ยบอยากบอกว่าบรรยากาศกลางคืนอยู่วัดอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดแบบจิตบ่แข็งกะอย่ามาผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะเล่าให้ฟังทุกๆครั้งที่เจี๊ยบมาวัดเขาชมพู่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหวยรัฐบาลหรือหวยอิหยังก็ซ่างเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็ได้โชคได้ลาภจากท่านปู่องค์ดำเรื่อยเนาะค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศทางขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่ปากถ้ำท่านปู่กันเลยเนาะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเมื่อยแน่เนาะค่ะ ถ้าสิย่างไปนำถือกล้องไปนำ ไปค่ะ ไปค่ะ ค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง เจี๊ยบอยากบอกพี่น้องว่ามันขึ้นอยู่กับแรงบุญแล้วก็แรงกรรมที่เฮาเฮ็ดที่เฮาสร้างเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญสาธุให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิปเจี๊ยบมื้อนี้เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนมากด้วยโชคลาภบารมี ปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงเนาะค่ะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางขึ้นเนาะค่ะ ซ้ายมือก็สิมีกุฏิเก่าๆเนาะค่ะ ห้องน้ำเก่าๆ สิ่งปรักหักพังเนาะค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้วัดเขาชมพู่เนาะค่ะ เจี๊ยบคิดว่าน่าจะมีความเจริญ ผู้คนก็น่าสิมาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ค่อนข้างลำบากแน่เนาะค่ะ การไปการมาเนาะค่ะ ถนนหนทางเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเขาเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี ต้นไม้ร่มรื่นเนาะค่ะ เจี๊ยบอยากให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่อยากฝึกกรรมฐาน หรือว่าอยากมีสมาธิเนาะค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นที่ตั้งสติเนาะค่ะ การที่คนเฮานั่งสมาธิได้ เจี๊ยบว่าคนคนนั้นต้องมีบุญวาสนาเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ต้องมีญาณบารมีเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบริเวณปากทางถ้ำที่เฮาจะไปขอโชคขอลาภท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บริเวณรอบๆเนาะค่ะ ก็สิมีศาลาเก่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ห้องน้ำเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังหาปัจจัยเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะบูรณะเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาทำบุญกับวัดเขาชมพู่ได้เนาะค่ะพี่น้อง อยู่วัดกะสิมีพระอาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็แม่พระอาจารย์ แล้วก็แม่ชีเนาะค่ะ กะสิมีแค่นี้เนาะค่ะ เมื่อยค่ะพี่น้อง หายใจแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เบิ่งเอาโลดเนาะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ก็คือเจี๊ยบว่าล่ะเนาะ ผู้ใดจิตบ่แข็งก็มาผู้เดียวบ่ได้เนาะพี่น้อง กลางคืนก็ค่อนข้างเปลี่ยวเนาะค่ะ ก็สิมีรูปปั้นเนาะค่ะ เก่าๆ เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นรูปปั้นเก่าๆ เนาะค่ะ ลูกหลานขออนุญาตนะเจ้าค่ะ สาธุ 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 ค่ะ บรรยากาศ นี่ก็สิเป็นศาลาเนาะค่ะ ไว้ให้ญาติธรรมญาติโยม หรือว่าผู้ใดเพิ่นมาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดอยากอยู่แบบเดี่ยวก็มานอนศาลานี่เนาะค่ะพี่น้อง แต่บรรยากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยวแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นเจี๊ยบ เจี๊ยบมักอยู่ผู้เดียว เจี๊ยบก็สิมาอยู่ศาลานี่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ใจเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าย้านนู่นย้านนี่ ใบไม้ปลิวนิดๆ หน่อยๆ ก็ย้านเนาะค่ะ พู้นค่ะ ศาลาใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นศาลาใหญ่เนาะค่ะ ก็สิมีแม่พระอาจารย์แล้วก็แม่ชีเนาะค่ะ อยู่ศาลาใหญ่ แต่ผู้ใดอยากมาฝึกจิตฝึกกรรมฐานเนาะค่ะ เจี๊ยบแนะนำมาอยู่ศาลาแบบเดี่ยวดีกว่าเนาะค่ะ เฮาสิได้ฝึกจิตใจเฮานำเนาะ กลางคืนบรรยากาศก็สุดยอดค่ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกแน่ก็ขออภัยเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นพระเกศเนาะค่ะพี่น้อง สามารถขอเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินโชคลาภได้เนาะค่ะพี่น้อง ศาลาก็มีพระรอบๆ เนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านเนาะ ถ้ามีหยังเกิดขึ้นก็ให้นึกถึงพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรมเนาะค่ะ บารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ เจี๊ยบคิดว่าคนเป็นตาย้านกว่าผีเนาะค่ะ ผีเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเฮาดอกพี่น้อง เต็มที่เพิ่นก็มาขอส่วนบุญเนาะค่ะ เฮาแผ่เมตตาให้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง ดังคำครูบาอาจารย์ว่าค่ะ เมตตาค้ำจุนโลกเนาะค่ะ ไปไสถ้าเฮามีจิตเมตตา เฮาก็สิแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้อง ตามภูเขาก็สิมีว่านสมุนไพรเนาะค่ะ ก็สิมีโสมภูเขาเนาะค่ะ แล้วก็ว่านใบเสือเนาะค่ะ รักษาแผลเนาะค่ะพี่น้อง หน้าฝนเฮาก็สิมีน้ำตกเนาะค่ะ ไหลลงมาค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศที่ทางน้ำตกมันไหลลงมาเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าแล้งเนาะค่ะ ก็อาจสิบ่มีน้ำตก ถ้าพี่น้องผู้ใดติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะ ก็สิเห็นว่ามีน้ำตกเนาะค่ะ ตรงช่วงน้ำตกก็สวยงามเนาะค่ะ เด็กน้อยเด็กเล็กเนาะค่ะ พี่น้องก็มาเล่นกัน ขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะ อันนี้ก็สิเป็นตรงที่เฮาจะตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหยังเจี๊ยบคือบ่ไปจุดธูปบนศาลาก็ได้ อยู่ไสก็ได้ เป็นหยังคือต้องมาจุดธูปตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันสิเป็นทางน้ำตกเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นไปปากถ้ำใหญ่ของท่านปู่เนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ เจี๊ยบเว้าไปเว้ามาเจี๊ยบก็อาจสิเมื่อยแหน่เนาะค่ะ เมื่อกี้ย่างขึ้นบันไดมาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮามีงบประมาณหรือว่าอิหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาสร้างปู่องค์ดำตรงหน้าผาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีน้ำตกไหลลงมา เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าฝน เจี๊ยบจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีเนาะค่ะ จุดธูปจุดไสก็ได้พี่น้อง แต่เจี๊ยบเลือกที่จะจุดตรงทางปากถ้ำน้ำตกเนาะค่ะ เพราะว่ามันเชื่อมกับหน้าผาใหญ่เนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเคยขึ้นไปอธิษฐาน มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็บ่สะดวก เจี๊ยบก็สิจุดธูปตรงปากทางเลยเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภอยากจะมาสร้างศาลปู่เสือเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้เนาะค่ะ ตรงซ้ายมือพระแม่ธรณีเนาะค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ พระแม่ธรณีอยู่วัดเขาชมพูแห่งนี้เนาะค่ะ ม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะ ม้วนผมไปทางขวาหมายถึงโชคลาภ ม้วนไปทางซ้ายหมายถึงปราบศัตรูหมู่มารเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ความเชื่อไผมันเนาะค่ะ ศรัทธาผู้ใดมันเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิเว้าติดๆขัดๆแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวเฮามาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะค่ะ เจี๊ยบจะสรุปผลหวยให้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวขอเวลาตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ความเชื่อไผมันเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่เห็นคลิปแรกๆก็อาจจะหัวเราะเจี๊ยบเนาะค่ะ ว่าจุดธูปจุดเทียนไปนำหินนำผานำดินนำดอนไปเนาะค่ะ แต่สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรก หวยเข้า 12 งวดติดรัฐบาลเนาะค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 13 ก็สิบ่หัวขวัญเจี๊ยบเนาะค่ะ ศรัทธาไผมันค่ะพี่น้อง จุดนำดินนำดอน จุดนำไสกะมีโชคมีลาภเนาะค่ะ สำหรับคนที่เขาปฏิบัติสร้างฐานบารมีมาพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง เงินที่ได้จากการถูกหวยมีโชคมีลาภเนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าเป็นเงินที่ท่านปู่นาคราชประทานมาให้ไปสร้างบุญ ไปต่อบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นเงินที่องค์เทพเทวาท่านเมตตาให้นำไปสร้างบุญเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับแรงบุญแล้วก็แรงกรรม วาสนาคนเฮามีมาบ่ส่ำกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ขอให้มีโชคมีลาภนำกัน งวดนี้จะจุดธูปสรุปผลหวยแล้วก็รวมหวยให้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าวันที่ 1 เจี๊ยบกะเฮ็ดงานเนาะค่ะ อาจสิบ่มีเวลามาสรุปผลหวยให้พี่น้อง ก็เลยให้เร็วแน่เนาะค่ะ กะขอเป็นมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาจะขอพรกับองค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่นาคา ย่านาคีเนาะค่ะ อันดับแรกเฮากะบูชาพระรัตนตรัย แผ่เมตตา อนุโมทนาบุญให้ท่านทั้งหลายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับของเจี๊ยบเนาะค่ะ การที่เฮาอนุโมทนาบุญให้องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ท่านได้รับบุญที่เฮาเฮ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เห็นความตั้งใจที่เฮาจะทำบุญสร้างฐานบารมี ท่านกะสิประทานพรอันประเสริฐเนาะค่ะพี่น้อง มากด้วยโชคลาภบารมี ขออิหยังเฮากะสิได้รวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง เฮาต้องเป็นผู้ให้ก่อนเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาจั่งเป็นผู้รับเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนโชคดี มีโชค มีชัย มีลาภเนาะค่ะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะตั้งจิตอธิษฐานตรงปากถ้ำประจำเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามกะสิเห็นคลิปแบบนี้กะสิชินตาแน่เนาะค่ะ
นี่ก็สิเป็นเลขธูปเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบได้มาเมื่อวานเนาะค่ะ
สาธุ ลูกขอบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าเปิดโลก โมเปิดบารมี พุทธเปิดโชคดี บารมีครูบาอาจารย์ สาธุเด้อ ขอให้ลูกหลานมากด้วยโชคลาภบารมี ปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวง ชนะหมู่มารทั้งปวง ไปไสก็มีแต่คนรักใคร่เมตตากรุณาแคล้วคลาดปลอดภัย สาธุ
ไผบ่มักคลิปเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะ หรือว่าบ่สนใจก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เลื่อนผ่านได้ อันนี้เจี๊ยบขอให้สำหรับพี่น้องที่ติดตาม แล้วก็ทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เดือดร้อนจำเป็นต้องใช้เงินเนาะค่ะพี่น้อง สาธุเด้อ ท่านปู่ ลูกหลานมาขอเพิ่งบารมี บุญกุศลใดที่ลูกเฮ็ดโดยชอบแล้ว ดีแล้ว สมควรแล้ว ลูกขออนุโมทนาให้ท่านปู่องค์ดำ แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธรนะเจ้าค่ะ ขอให้เลขที่ลูกจุดแตกหวยรัฐบาลวันที่ 2 นะเจ้าค่ะ ลูกหลานมาขอเบิกทรัพย์เพื่อจะไปต่อบุญสร้างฐานบารมีนะเจ้าค่ะ ท่านปู่แม่ย่า สาธุ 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 เดี๋ยวเรารอเลขธูปแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเขียนหวยให้เลยเนาะค่ะ สรุปให้เลยเนาะค่ะ ท้ายคลิปเฮากะเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ ว่าจะไปทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง เลขธูปก็ได้ออกเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะค่ะ ก็เป็น 737 เนาะค่ะ แต่เจี๊ยบก็ยังมัก 79 76 คือเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบเขียนให้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้จะเป็นงวดที่ 13 เนาะค่ะพี่น้อง เป็นพยานเนาะค่ะ ผิดถูกกะค่อยว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้อภัย เจี๊ยบก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่ากองสลากสิออกเลขหยังเนาะค่ะ ที่เข้ามา 12 งวดติดก็เป็นเพราะบุญแล้วก็บารมีที่เฮาสร้างแล้วก็ปฏิบัติสะสมมาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังมัก 76 79 36 39 คือเก่าเนาะค่ะ แล้วก็ 12 เนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะค่ะ ให้พี่น้องไปกลับเอาเนาะค่ะ เจี๊ยบจะบ่กลับให้เนาะค่ะ
เจี๊ยบอยากบอกว่าหวยเจี๊ยบเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เบิ่งคลิปมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ 12 งวดติดเนาะค่ะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 13 ถืกบ่ถืกกะให้อภัยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบกะบ่สามารถเชื่อมจิตไปกองฉลากได้เนาะค่ะพี่น้อง
นี่คือเลขที่เจี๊ยบเขียนเนาะค่ะพี่น้อง เราขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คิดอยู่แป๊บหนึ่ง
บางคนถ้าบ่มักคลิปเจี๊ยบหรือว่าบ่ชอบเจี๊ยบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะเน้นเฉพาะพี่น้องที่เพิ่นสนใจอยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะ 12 งวดติดค่ะ คิดเอาค่ะพี่น้อง
อันนี้คือเลขเน้นเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปจงมีโชคมีลาภเนาะค่ะ เจี๊ยบมาให้เร็วแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าวันแรงงานเจี๊ยบกะเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิมาให้หวยช้าเนาะค่ะ ย้านพี่น้องซื้อบ่ทัน ย้านเลขมันอั้นเนาะค่ะ 36 30 นี่เป็นเลขย้ำเนาะค่ะ เบิ่งอาจจะเยอะ แต่ว่าเป็นเลขที่เจี๊ยบย้ำให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ มีโชค มีลาภนำกันเนาะค่ะ ประจำวันที่ 2 พฤษภาเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ เลขมัก ลืมวงให้พี่น้องแป๊บนึง ทะเบียนรถเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เนาะค่ะ ทะเบียนรถเจี๊ยบเนาะค่ะ อันนี้คือเลขเน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง อันที่วงไว้นี่คือเลขที่เจี๊ยบเน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง แคปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดบ่มักคลิปเกี่ยวกับตัวเลข หรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อย่าคอมเมนต์รุนแรงเนาะค่ะพี่น้อง ก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ วิดหนี้วิดสิน มีโชค มีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ